วันนี้มาในบทเพลงของ Big Ant นะคะ ในเพลงที่มีชื่อว่าลมเปลี่ยนทิศ อยากจะพัฒนาให้มากกว่านี้ด้วยการที่แบบว่ามีเสียงดนตรีด้วย แล้วก็มีเสียงคนร้องเพลงด้วย แต่ในชั่วโมงนี้ฟังแต่เสียงคนร้องไปก่อนนะคะ ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่าน เป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยน ทุกทุกสิ่งคือความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อฉุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุดและยอมแพ้ ใจของคนนอคน ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงให้เธอไม่ไป ไม่มีทางเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง หนึ่งชีวิตกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า ความรู้สึกฉันทรมานและโหดร้าย ทำได้เพียงยอมรับมัน แม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของคนนอคน เมื่อสุดท้ายจะห้ามยังไงสายลมย่อมเปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกัน เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็คงจากกัน เท่านั้นเอง ผ่านพบมาเพื่อจากกัน เท่านั้นเอง อยากจะสื่ออารมณ์ของเพลงนี้ให้มันได้แบบว่าอรรถรสมากกว่านี้ แต่คนร้องยังคงรักษาความเป็นตัวเองด้วยการร้องตกคีย์แล้วก็ร้องเนื้อเพลงผิดๆถูกๆยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ฟังกันจนจบแล้วเจอกันในเพลงต่อไปนะคะ บ๊ายบาย